สวัสดีครับ ผมทนายพัตร์สวัสดี FC TikTok Fanpage นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดปัญหาที่หลายคนเนี่ยมีการจดทะเบียนสมรส แล้วเหตุใดถึงมีการฟ้องหย่ากันเกิดขึ้น เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆอ่ะปัญหาพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นมากเลย ซึ่งแรกๆเนี่ย บอกเลยว่าทุกคู่ ผู้ชายผู้หญิงเจอกันรักกันปานจะกลืนกินบอกเลย และคราวเนี้ย ว่ากันด้วยเรื่องเพศ ส่วนมากอ่ะทางผู้ชายไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหญิงเนี่ยเจอกันมันจะต้องมีเรื่องเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น ซึ่ง ในช่วงแรกอ่ะโอเคข้าวใหม่ปลามันอาจจะมีการมีเซ็กกันทุกวัน หรือว่า อะไรพวกเนี้ยคุณสังเกตได้เลยว่า หลังจากที่มีการแต่งงานหรือมีลูกเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ย หลังจากมีการแต่งงานมีลูกเนี่ย บางคนถึงกับไม่มีเซ็กเลยบางคนบางฝ่ายเนี่ย อาจจะไม่มีเซ็กเลยผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยมันคือปัญหาชีวิตคู่นะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าเอ้ยเนี่ยฉันทำหน้าที่ เป็นคนคอยหาเงินมาให้หรือว่าฉันทำหน้าที่คอยเลี้ยงลูกมาให้ผมบอกเลยว่าส่วนนี้มันเป็นแค่องค์ประกอบฮะเพราะว่าคุณต้องกลับไปดูก่อนว่า ก่อนหน้านี้ คุณคบกันเพราะอะไร มันยังไงเนี่ยชีวิตคู่อ่ะมันต้องมีเรื่อง เซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้ฮะ ถ้าคนที่บอกว่าปฏิเสธได้เนี่ยผมบอกเลยบางคนอ่ะทำไมมันถึงไม่เกิดว่าทำไมผู้ชาย ถึง ต้องไปชอบผู้หญิงล่ะ นั่นก็คือประเด็นสำคัญแล้วคราวนี้ ตรงเนี้ยมันจะมีในเรื่องบางฝ่ายเนี่ย สมรรถภาพทางเพศเนี่ย ไม่สามารถใช้การได้เลยซึ่งบางทีเนี่ยตอนก่อนแต่งงานอ่ะบางทีผู้หญิงก็ไม่รู้ แล้วพอแต่งงานขึ้นมาเนี่ย โอ้พูดกันง่ายๆเลยนกเขาไม่ขัน คราวเนี้ย มันเกิดปัญหาชีวิตฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีข้อกฎหมายในเรื่องการฟ้องหย่าเกิดขึ้น ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ย เขาก็ทนทุกข์ทรมานอ่ะเขาก็อยากมีเซ็กแต่เขามีไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะมีให้อีกฝ่ายหนึ่งได้อะ มันก็เกิดความทุกข์ทรมานไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเนี่ยแหละ เพราะว่าปัญหาชีวิตคู่มันจะต้องมี ผม ว่ามันปฏิเสธไม่ได้หรอกเซ็กมันก็คือปัจจัย5ของมนุษย์รองจากเรื่องเงินนะฮะ ก็ส่วนเนี้ยมันก็เลยมีเหตุฟ้องหย่าเกิดขึ้น ตามมาตรา 1516 ซึ่งก็คือ ฝ่ายใดเนี่ยที่ สมรรถภาพเนี่ย ทางเพศเนี่ยไม่สามารถใช้การได้ทำให้อีกฝ่ายทุกข์ทรมานเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหตุฟ้องหย่าอย่างหนึ่ง ซึ่งหลายคนเนี่ยมองว่า ชีวิตคู่อ่ะผมต้องบอกเลยว่า มันจะต้อง balance กัน บางคนเนี่ยโอ้โห อีกฝ่ายเนี่ยมีความต้องการสูง ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีความต้องการเลยอย่างเงี้ย ต่อให้คุณสมรสมา มันชีวิตคู่มันก็อยู่กันไม่ได้ฮะอันนี้ก็ฝากไว้กับข้อกฎหมาย ที่ ถ้าท่านไม่ไหวก็สามารถฟ้องหย่าได้